สวัสดีครับ วันนี้ก็อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนมาพูดคุยกันกับเรื่องที่จั่วหัวไว้นะครับ ซื้อตัวดีมีชัยไปกว่าครึ่ง ซึ่ง ถือซะว่าทีมลิเวอร์พูลของเราเนี่ย มีทีมหลังบ้านที่วิเคราะห์นักเตะแล้วก็ซื้อตัวมาได้เข้าระบบกับของเจอร์เก้นคล็อปได้เป็นอย่างดีนะครับ ซึ่ง ขอขยายความก่อนนะครับว่าตัวดีในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าตัวที่แบบว่าโอ้โหเป็นซุปตา ค่าตัวแพงๆค่าเหนื่อยแพงๆนะครับอย่าง คิเลียนเอ็มบัปเป้อย่างเงี้ยถามว่าเขาเป็นนักเตะที่ดีไหมดีนะครับดีแต่ว่าค่าตัวเขาแพงค่าเหนื่อยก็แพงลิเวอร์พูลคงจ่ายไม่ไหวนะครับซึ่งตัวที่ดีของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะหมายถึงตัวที่แบบว่า มี potential ที่ดี มีราคาที่เหมาะสมซื้อมาแล้วใช้งานเข้ากับระบบของเจอร์เก้นคล็อปได้นะครับ นี่ก็คือความหมายคือนักเตะที่ดีของทีมลิเวอร์พูลของเรานะครับซึ่ง การที่มีทีมแมวมองทีม scout ทีมวิเคราะห์หลังบ้านที่ดีนี่ มันช่วยให้การซื้อตัวเนี่ยถูกต้องถูกตัวซื้อมาใช้งานได้จริงไม่ เสียเงินไปเปล่าๆหรือเอาเงินไปละลายแม่น้ำนะครับ ซึ่งทีม scout ทีมแมวมองที่ดีในพรีเมียร์ลีกตอนนี้เท่าที่ผมมองดูนะครับอันดับหนึ่งตอนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นทีมแมวมองทีม scout ของทีมไบรตันนะครับเพราะว่า ไบรตันเนี่ยหลังๆเนี่ยเขามีการไปควานหานักเตะจากทั่วทุกมุมโลกมาแล้วก็ เอามาปั้นเอามาเล่นได้ในพรีเมียร์ลีกนะครับ ซื้อมาแบบในหลักแบบไม่กี่ล้านปอนด์ไม่กี่สิบล้านปอนด์ขายออกไปในราคาแบบโอ้โห ห้าสิบหกสิบถึงร้อยล้านปอนด์เลยนะครับ <coughs> ยกตัวอย่างง่ายๆอย่าง คาโอรุมิโตมะอย่างเงี้ย เมื่อก่อนใครรู้จักบ้างครับคาโอรุมิโตมะคือใครเตะทีมไหนมาก่อนไม่มีไม่มีใครรู้จักใช่ไหมครับแล้วอยู่ๆไบรตันไปซื้อมาจากไหนเอามาโอ้โหตอนนี้เป็นไงครับมีทีมใหญ่ๆต้องการตัวกัน เป็นระวิงนะครับลากเลื้อยกระชากลากเลื้อยทางด้านซ้ายนี่แบบว่า ถือว่าเป็นตัวท็อปในพรีเมียร์ลีกไปเลยนะครับตอนนี้หรืออย่าง ล่าสุดที่มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลของเราก็อย่างมอยเซ่ไคเซโดอย่างเงี้ยนะฮะ ที่ตอน ลิเวอร์พูลเรายอมทุ่มร้อยหนึ่งล้านปอนด์เลยนะที่จะไปซื้อมา ซึ่งจริงๆถามว่า ไกเซโดเก่งไหมผมว่าเขาก็เก่งนะฮะถ้าไม่เก่ง ลิเวอร์พูลคงไม่ยอมทุ่มถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ไปซื้อมาเพียงแต่ว่า นักเตะไม่มีใจแค่นั้นเองนะฮะแต่ก็ดีแล้วล่ะครับที่เขาไม่มีใจกับลิเวอร์พูลนะครับ ถามว่า ไกเซโดเก่งกว่าเอนโดไหม อันนี้ผมก็ ตอบไม่ได้นะครับเขาอาจจะเก่งก็ได้เก่งจริงก็ได้แต่ว่า ด้วยหลายๆอย่างเช่น ระบบการเล่นของทีมแท็กติกของโค้ชผู้เล่นรอบๆข้างในทีมเนี่ยพอเขาย้ายไปอยู่เชลซีเนี่ย สถิติของเขาหรือการเล่นของเขาเนี่ยมันอาจจะดูไม่ดีเหมือนตอนที่อยู่ไบรตันก็ได้นะครับ นั่นก็เป็นตัวอย่างที่ยกมาให้เห็นภาพนะครับซึ่ง การซื้อนักเตะที่ดีการมีทีมแมวมองที่ดีทีมวิเคราะห์นักเตะที่ดีเนี่ยเหมือนอย่างไบรตันเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่ ได้ดีเฉพาะผลงานในสนามอย่างเดียวนะครับตัวเลขผลประกอบการประจำปีมันก็จะดีไปด้วยเพราะว่าไบรตันเนี่ยเขาขายนักเตะแต่ละคนไปเนี่ยไม่มีขาดทุนไม่มีตัวตัวแดงติดลบนะฮะมีแต่ตัวเขียวบวกบวกกำไรทั้งนั้นเลย ดีไม่ดีผลประกอบการเยอะกว่าทีมใหญ่บางทีมด้วย ซึ่งก็เป็นผลมาจากการที่เขาแบบมีเครือข่ายแมวมอง ทั่วทั้งยุโรปโดยเฉพาะอย่างยิ่งแมวมองในแถว ทวีปอเมริกาใต้ที่ไบรตันเขามีอยู่ตอนนี้ครับเครือข่ายเขาถือว่าไปเฟ้นหานักเตะมาแล้วก็ทำได้ดีนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างของการ มีทีม แมวมองทีมวิเคราะห์หลังบ้านที่ดีนะครับซึ่งผมมองว่า ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ยมันก็เหมือนแบบ โรงละครโรงหนึ่งนะครับนักเตะก็เหมือนแบบเออนักแสดงนำ ผู้จัดการทีมเจอร์เก้นคล็อปก็เหมือนผู้กำกับนะครับซึ่ง มันมีหลายส่วนที่จะทำให้ละครเรื่องนั้นประสบความสำเร็จหรือทีมฟุตบอลทีมนั้นประสบความสำเร็จนะครับ ทั้งหลังบ้านทั้งพวก คนเขียนบทเอ่ยช่างแต่งหน้าช่างทำผม เอ่อ costume เสื้อผ้า backstage ช่างไฟออกแบบเสียงออกแบบเวทีนะครับทีมฟุตบอลก็เช่นเดียวกันนะครับไม่ใช่ว่าจะมีแค่นักเตะที่ลงสนาม แล้วก็มีผู้จัดการทีมอย่างเจอร์เก้นคล็อปแล้วจะประสบความสำเร็จนะครับมันก็ต้องมีทั้งไหนจะเป็นส่วนของคนดูแลสนามหญ้าคนดูแลเสื้อผ้านักเตะ คนดูแลบำรุงสนามทีมวิเคราะห์ข้อมูลก่อนแข่งหลังแข่งเป็นยังไงควรใช้แท็กติกไหนสู้กับคู่ต่อสู้ อย่างนี้เป็นต้นนะครับนี่ก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่จะทำให้ทีมฟุตบอลทีมหนึ่งเนี่ยประสบความสำเร็จนะครับซึ่ง ทีมแมวมองทีมวิเคราะห์ทีมสเกลของลิเวอร์พูลเนี่ยผมว่าก็ถือว่าทำได้ดีเป็นอันดับต้นๆของพรีเมียร์ลีกนะครับถึงแม้จะไม่อาจจะไม่แบบโอ้โหไม่ปังไม่สวยหรูเหมือนทีมไบรตันแต่ผมก็ถือว่าการซื้อตัวมาของแต่ละคนของเราเนี่ย ทำได้ดีแล้วก็ เข้าระบบกับทีมนะครับซื้อมาใช้เวลาปรับตัวไม่นานเนี่ยก็ใช้ได้เลยซึ่ง อันนี้ผมว่าก็ต้องเป็นการทำงานสอดประสานกันของเจอร์เก้นคล็อปด้วยนะครับแล้วก็ทีมวิเคราะห์ข้อมูลทีม scout นักเตะต้องมีแผน A แผน B แผน C นะครับว่าเฮ้ยนักเตะที่อยู่ใน list เนี่ยเฝ้าดูมานานสักพักหนึ่งแล้วฟอร์มเป็นยังไงบ้าง ถึงเวลาเราต้องการซื้อเนี่ยราคาเหมาะสมไหมราคาแพงไปซื้อมาไม่คุ้มค่าก็อาจจะไม่เอา หรือว่า ถึงเวลาเนี่ย โดนโกงราคาแพงไป ไปเอาตัวอื่นดีกว่าไหมพลาดคนนี้คนที่หนึ่งยังมีคนที่สองพลาดคนที่สองไปเอาคนที่สามเนี่ยครับ เหมือนล่าสุดฤดูกาลที่ผ่านมาเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลย ลิเวอร์พูลยอมทุ่มถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์เพื่อไปซื้อมอยเซ่ไกเซโดซึ่ง ผมคิดว่าทีมวิเคราะห์หรือเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็คงมองดูแล้วว่าไกเซโดเนี่ยของจริงของแท้ว่างั้นเถอะนะอยากจะได้มาร่วมทีม พอพลาดจากไกเซโดตอนแรกที่เล็งลาเวียอยู่ลาเวียก็ไปเชลซีเหมือนกันเห็นไหมครับพอลิเวอร์พูลพลาดไปสอง choice เนี่ย ไม่กี่วันลิเวอร์พูลก็ ประกาศว่าเซ็นวาตารุเอนโดมาเฮ้ยหลายคนงงว่าเฮ้ย panic buy หรือเปล่าซื้อมาแก้เก้อแก้เกี้ยวหรือเปล่า ซึ่ง ดูจากผลงานเอนโดตอนนี้ก็ไม่ใช่นะครับผมว่าทีม scout ของลิเวอร์พูลทีมวิเคราะห์ข้อมูลเนี่ยน่าจะมีข้อมูลเอนโดอยู่ในมือแล้วแล้วก็น่าจะอยู่ใน list รายชื่อที่ เจอร์เก้นคล็อปเนี่ยต้องการใช้จริงๆนะครับเพียงแต่ว่าด้วย องค์ประกอบของเอนโดเนี่ยอาจจะไม่อยู่ใน อ่าอะไรอะ องค์ประกอบหลักของที่ลิเวอร์พูลอยากได้นะฮะคือข้อมูลของลิเวอร์พูลที่อยากได้นักเตะนี้ก็คือหนึ่งต้องมีอายุในช่วง ยี่สิบอ่ายี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบหกประมาณเนี้ยอ่าไม่ถึงสามสิบเอนโดอาจจะอายุเยอะไปนะครับ ลิเวอร์พูลก็เลยอาจจะยังไม่เลือกเป็น choice แรกอะไรประมาณนี้ครับสองนักเตะคนนั้นต้องมีความสารพัดประโยชน์ เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับสังเกตทีมที่นักเตะที่ลิเวอร์พูลซื้อมาเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องมีความสารพัดประโยชน์เล่นได้หลายตำแหน่งนะครับเหมือนซาร่าเงี้ยอาปีกขวาเล่นได้ถึงเวลาปรับแท็กติกไปยืนเป็นหน้าเป้าก็ได้ ใช่ไหมฮะ เหมือนกันครับกักโปที่ยอมซื้อมาเมื่อ หน้าหนาวซีซั่นก่อนเนี่ยกักโปก็เล่นได้ทั้งหน้าเป้าเล่นได้ทั้งหน้าซ้าย เล่นเป็น false nine ก็ได้เล่นเป็นกองกลางตัวรุกก็ได้นะครับเนี่ยครับคือคุณลักษณะของนักเตะที่ทีมลิเวอร์พูลต้องการนะครับคือหนึ่ง มีคุณภาพเข้ากับแท็กติกของเจอร์เก้นคล็อป สอง ราคาที่เหมาะสมไม่ถูกโกงราคาจนมากเกินไป สาม มีความยืดหยุ่นนะครับเล่นได้หลายตำแหน่ง สามารถปรับเปลี่ยนตามแท็กติกของผู้จัดการทีมของเจอร์เก้นคล็อปได้ครับและเนี่ยครับก็คือประโยชน์ของทีมเราซึ่งการเลือกซื้อนักเตะ ที่ เหมาะกับทีมที่ใช้ประโยชน์ได้จริงๆเข้ามาเนี่ยมันทำให้ทีมเราเนี่ยตอนนี้ บินสูงแล้วก็ขึ้นนำเป็นจ่าฝูงได้แล้วก็ไม่รวมเฉพาะนักเตะ senior นะครับนักเตะดาวรุ่งเหมือนกันนะครับเราก็มีการไป scout ไปซื้อมานะครับอย่างพวกเบนโดกเนี้ยอนาคตก็อาจจะใช้เป็น ตัวรุกฝั่งขวาแทนโมเมดซาลาห์ได้ หรือว่ากองกลางเราก็มีตอนนี้ก็มีเคอร์ติสโจนนะครับที่กำลังเล่นได้ดีเข้าฟอร์ม หรือฮาวิเอเลียเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่าเล่นเป็นกองกลางได้ หรือจะขึ้นไปเล่นหน้าขวาแทนซาร่าก็ก็มีความเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ กองหลังตอนนี้ก็มีที่เด่นๆขึ้นมาก็เนี่ยครับจาเรลคอนซ่านะครับที่ถือว่าเป็นนักเตะดาวรุ่งที่เราซื้อมาแล้วเก็บมาไว้ในอะคาเดมี่แล้วก็ปั้นขึ้นมาจนใช้งานได้จริงนะครับ และนี่ก็คือความคิดเห็นของผมนะครับว่าการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมีการซื้อตัวที่ดี ซื้อตัวที่ใช่ในราคาที่ไม่แพงใช้งานได้จริงเนี่ยมันมีข้อดีและมันมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆทุกคนมีความคิดเห็นกันยังไงก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนมาทักทายกันได้นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ